สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานตัวพ่อและไตสงขลาครับ เราพาไปดูเรื่องราวดีๆ ความน่ารักน่ารักของชาวบ้านนะครับ ที่ได้ช่วยเหลือลูกนกหัวขวานแดงลายครับ หรือว่าที่ชาวบ้านเรียกกันว่านกขวานไหลนั่นแหละครับ นกหัวขวานตัวนี้นะครับเป็นลูกนกที่เพิ่งหัดบินครับ ชาวบ้านในพื้นที่หมู่แปดบ้านสาลาน้ำในตำบลคลองเปียอำเภอจะนะจังหวัดสงขลานะครับ ได้ช่วยมันเอาไว้หลังจากที่พลัดตกมาจากต้นไม้นะครับ ขณะออกไปกรีดยางพารา และก็เกาะอยู่ที่หน้ายางนะครับ เกาะนิ่งไปไหนไม่ได้ครับ บินไม่รอด น่าจะบาดเจ็บและก็อ่อนเพลียด้วยนะครับ ไม่ได้กินอาหารก็เลยเนี่ยครับ นำมาเลี้ยงไว้ในกรงนะครับ เพื่อพักฟื้นให้มันแข็งแรงขึ้นนะครับ แต่ว่าการเลี้ยงดูนกหัวขวาน แดงลายหรือว่านกขวานไหลนี่ครับค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่าหนอนที่มันกินเนี่ยเป็นหนอนที่อยู่ในโพรงไม้ใต้ผิวไม้อะไรแบบนี้นะครับ ไม่ใช่หนอนปกติ อาหารมันค่อนข้างจะพิเศษพิเศษครับในตามธรรมชาติเนี่ยการกินอาหารของมันเนี่ยก็จะใช้จะงอยปากเนี่ยครับ เจาะเปลือกไม้เจาะโพรงไม้ครับเพื่อหาหนอนหาอะไรกินครับ นี่ตอนนี้แข็งแรงเริ่มกลับมาบินได้แล้วครับ เป็นลูกนกหัวขวาน น่ารักจริงๆครับ สีสันสวยงามดูเลยครับน่าดูน่าอีแลที่เขาว่านั่นแหละครับ
ไม่ได้กินไม่ได้กิน
จะงอยปากนี่ แข็งนะครับจะงอยปากของนกหัวขวานเนี่ยเพราะมันต้องเจาะต้นไม้ตำโพรงเจาะต้นไม้หากินครับ ชาวบ้านให้น้ำให้หนอนเลี้ยงจนกระทั่งแข็งแรงครับ ก่อนที่จะ อยู่แบบนี้นะครับ ตอนที่เอามาตอนแรกนะครับ เมื่อ สองสาม วันก่อนเนี่ยนิ่งเลยครับ เพราะว่าน่าจะเหนื่อยน่าจะเพลียน่าจะคิดถึงแม่อะไรประมาณนี้แหละครับ เพราะว่าน่าจะพลัดตกมาจากโพรงหรือว่าในขณะที่มันสอนบินอะไรแบบนี้ครับ ก็เลยปีนต้นไม้ขึ้นต่อไปไม่ได้นะครับ ก็เลยชาวบ้านเนี่ยครับไปกรีดยางพาราและพบก็เอามาอนุบาลเอามาเลี้ยงดูเอามาช่วยเหลือ ชาวบ้านไม่ได้เลี้ยงไว้นะครับเนี่ยครับ หนูน้อยคนนี้ครับ ช่วยเลี้ยงไว้ แล้วก็ดูครับตอนจับเนี่ยเนี่ยธรรมชาติของมันเลยครับ มันก็จะ ใช้หัวจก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 แบบนี้แหละครับ ปากมันแข็งนะครับ นี่ปากมันนี่เหมือนสว่านเลยครับ เจาะเจาะเจาะธรรมชาติของมันเนี่ยจะเจาะแบบนี้แหละครับ ตอนนี้ก็แข็งแรงแล้วเจาะได้แล้วทุกอย่างเนี่ยกลับมา เหมือนเดิมแล้วครับ วันนี้ครับ ก็เลยเอาไปคืนปล่อยคืนสู่ป่าธรรมชาตินะครับ หลังจากที่มันแข็งแรงแล้วดูดิครับ น่ารักจริงๆครับ สีสันสวยงามนะครับ ไม่ต้องเลี้ยงไว้แล้วครับ ก็คือให้เขาไปกลับคืนสู่ธรรมชาติน่าดีกว่านี่ นี่ครับใช้จะงอยปากจกจกฉกแบบนี้นะธรรมชาติของเขาจริงๆครับสำหรับนกหัวขวานนี่ครับ ปากยังนิ่มอยู่ครับตอนนี้ไม่เป็นไรครับ แต่ถ้าเจอของจริงเนี่ยเลือดฉูดครับ <laughs> น่ารักจริงๆครับน่าดูน่าสงสารด้วยครับ นี่ไม่ได้เจอพ่อนกแม่นกน่าจะหลายวันแล้วนะครับ
หล่อ ต้องจอดปล่อยหน่อยนี่
ก็ชาวบ้าน
ปล่อยหน่อย
เขาพาไปปล่อยครับ สงสารมันครับ ถ้าจะเอามาเลี้ยงก็ เอาไว้ในกรง ดูเราดูน่ะสวยดูน่ะน่ารักแท้นะครับ
ปล่อยแล้วปล่อยสั่งท้องด้วย
แต่ว่า
ไปปล่อยแววไปแล้ว
นกครับอยู่ในกรงเหมือนคนติดคุกนี่แหละครับเอาไปปล่อยคืนสู่ป่าธรรมชาติดีกว่าครับ
อยากเขาบอกให้ปล่อยเธอตัวที่สองน้องอย่าไหว
ให้มันส่งเสียงร้อง
เขาบอกให้ปล่อยน้องก็เลยปล่อย
ให้มันอยู่ในทางธรรมชาติวงจรชีวิตของมันเนี่ยครับ แข็งแรงแล้วครับจะไปแล้วครับ
มาเยอะนะ
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้ว
กล้าเหรอ
พร้อมกลับไปหาพ่อนกแม่นกแล้วครับโชคดีครับที่ชาวบ้านและก็หนูน้อยคนนี้ช่วยดูช่วยเลี้ยงจนปลอดภัยแข็งแรงแล้วครับ
กล้าเหรอ นี่ รุดไม้เนี่ย เขาวีไหวก็ไม่น่า
หัวแดงเลยครับ นี่ครับ พาไปปล่อยในป่าหลังบ้าน เดี๋ยวมันก็บินไปเองครับ ขอบคุณชาวบ้าน ขอบคุณหนูน้อยตัวนี้นะครับ ที่เอามันมาดูแลไว้แล้วก็ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ ให้มันอยู่ธรรมชาตินะครับ ดีแล้ว พาไปปล่อยไว้หลังบ้าน อ่า เนี่ยพร้อมแล้วครับ แข็งแรง พร้อมบิน เป็นอิสรภาพนะครับ หลังจากที่ช่วยเอาไว้ไม่ให้ภัยธรรมชาติ มาทำร้ายนะครับ ตอนที่ช่วงมันตกลงมาและอ่อนแอไปแล้วครับ ไปแล้ว ไปอาศัยอยู่บนต้นไม้ไม้ใหญ่แล้วครับ นี่เป็นสีสันของนกหัวขวานที่ทีมงานตัวพ่อเอามาให้ได้ดูกันครับ